สิบนิ้ววันทา อาราธนา พระเครื่องเกจิอาจารย์ทั้งเมือง
แม้ร้องเพลงหน้าเวทีมาหลายปีในฐานะนักร้องวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน แต่เมื่อเจองานหน้ากล้องที่ต่างไปทำให้มาร์ค พัชรพล นักร้องวัยใสอายุเพียง สิบเจ็ด ปีจากกำแพงเพชร เรียนรู้จากประสบการณ์ของทีมงานรุ่นพี่ที่คอยแนะ และนำมาปรับกับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงแรกในชีวิต หลังได้บันทึกเสียงเพลงขอพรพระดัง จากปลายปากกาของพลอยดีสีฟ้า เจ้าของเพลงคนหน้าลาวที่ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังควบคู่เป็นบทเพลงที่จับกระแสเพลงลูกทุ่ง เนื้อหาเล่าเรื่องพระเครื่องเกจิดัง ผ่านน้ำเสียงและความหวังของนักร้องหน้าใหม่ ซึ่งรอบปีที่แล้วมีเพลงลูกทุ่งแต่งด้วยศรัทธาที่มีต่อวัดออกมาไม่น้อย และบางเพลงมียอดฟังทะลุ สองร้อย ล้านครั้ง เช่นเพลงวอนหลวงพ่อรวย สะท้อนความเชื่อของสังคมแต่ละสมัย
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยทุกทิศล้วนมีบุญญา ลูกขออาราธนาขอพึ่งพาบุญบารมี
มาอยู่ในนี้มันก็เหมือนเป็นสังคมใหม่อีกสังคมหนึ่งนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับครูเพลงใหญ่ๆครับอย่างเช่นครูเรืองรองไพลินครูอ้วนนครชัยศรีครับคนที่ส่วนคนที่ฝึกซ้อมมาในการร้องเพลงก็จะเป็นครูครูครูทานทองยอดธงครับ
วัฒนธรรมของไทยจริงๆแล้วสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เห็นก็คือพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้คนรุ่นใหม่ๆที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มามองเห็นว่าอ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งก็ช่วยได้ นะฮะ ช่วยได้ ทั้งด้านจิตใจบ้าง
เพลงที่ถ่ายทำชื่อว่าขอพรพระดังนะคะ ก็เลยมาถ่ายกันที่วัดสิงห์จังหวัดปทุมธานี แล้วก็ถ่ายทำในวัดกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ นักแสดงที่มาเข้าฉากก็มีทั้งนักร้องนะคะ ครูเพลงก็เป็นสีสันแล้วก็บรรยากาศการช่วยกันนะคะ ในวันที่แต่ละคนนั้นไม่ได้มีงานโชว์หน้าเวทีค่ะ กำหนดระยะเวลาถ่ายทำจบในวันเดียวในที่ที่อากาศถ่ายเทดีและจำกัดตัวละครเข้าฉาก เป็นมาตรการทำงานที่อย่างน้อยก็ช่วยลดอัตราความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า ดีกว่าพักงานของนักร้องครูเพลงและนักดนตรีในค่ายไปทั้งหมด โดยปรับให้แต่ละคนมีรายรับจากการทำงานเบื้องหลัง แม้ไม่มากเท่ากับวันที่มีงานหน้าเวที
ก็พยายามให้ทุกคนมีหน้าที่เพื่อจะได้มีรายได้ ถ้าไม่งั้นน้องๆก็จะไม่มีรายได้เลย เพราะว่าเราในวงเนี่ยมันมีตั้งเกือบ ยี่สิบ กว่าชีวิตอย่างเงี้ยครับ เกือบ สามสิบ ชีวิตนั่นแหละ แล้วก็แต่ละคนก็ต้องมีภาระรายจ่าย
ในการที่มาอยู่ในยุคโควิดนะครับมันก็รู้สึกว่ามันก็อึดอัดเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ครับมันมันอยู่ในช่วงนี้เราต้อง save ตัวเองแล้วก็ต้อง save ถึงคนอื่นด้วยครับตัวมาร์ทเองแล้วนะครับมาร์ทเป็นคนที่ขี้อายนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเขินไม่ค่อยพูดนะครับแต่พอมาอยู่ในวงการนี้ครับเราต้องพัฒนาตัวเองอะครับต้องแบบว่าดันตัวเองครับให้ไปอยู่ที่ที่คนรู้จักเราครับ
ออกทะเล
มุมมองค่ายเพลงเปลี่ยนจากเดิมที่ปั้นนักร้องด้วยซิงเกิลมาสู่แนวคิดทำโชว์สนุกหน้าเวทีเลียนแบบความสำเร็จของนักร้องลูกทุ่งก่อนหน้านี้ที่มีวงดนตรีของตัวเองแต่ปรับเป็นวงเล็กๆที่มีเครื่องดนตรีเพียงแปดชิ้นเป็นแนวทางรองรับการแสดงสดให้กับเจ้าภาพที่มีงบจำกัดขณะที่นักร้องนักดนตรีในสังกัดถูกฝึกให้มีทักษะหน้ากล้องไปในตัวจนกว่าจะถึงวันได้โชว์หน้าเวทีน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน